สวัสดีครับจากสวนลุงหมูป้าตุ้ยพันไม้ครับ เดี๋ยวมาต่องานกันนิดนึงนะครับการสร้างปะรำในวันนี้นะครับก็ งานหินเละงานหินเสร็จแล้วนะครับเหลือ clearing พื้นที่นะครับเหลือคือเหลือ clearing พื้นที่นะครับแล้วก็ ปูผ้าปูผ้านะครับ รอนิดนึงรอกันนิดนึง นะครับ เดี๋ยวพาชมบรรยากาศการสร้างปะรำ เลี้ยงต้นกล้าพันธุ์ทุเรียนของลุงหมูป้าตุ้ยพันไม้นะครับก็ เดี๋ยวต่องานให้ดูอีกสักวันหนึ่งก็ จากเมื่อวานนะครับก็เดินหินอะไรเสร็จหมดแล้วนะครับก็ ตอนนี้งานหินเรียบร้อยละเคลียร์พื้นที่ปรับใหม่นะครับ ใช้หินเกล็ด ทำทางเดินนะครับอย่างนี้เลย นะ แล้วก็เพื่อสมาชิกเห็นเนี่ยผมก็จะมีหินเม็ดใหญ่เงี้ยเนาะอยู่ชั้นล่างนะครับข้างบนเป็นหินคุก เป็นหินคุกนะครับปรับแบบ ปรับแบบเนียนเลยครับเป๊ะอย่างนี้เลยนะเป๊ะอย่างนี้เลยคือน้ำเนี่ยเอียงไปทางนู้นเลยนะครับ ทางนี้เราทำถนนนะครับตรงนี้เป็นชนแดน นะครับ แต่ก็ยังไม่จบแค่นี้นะครับกับการสร้างปะรำ สไตล์ลุงหมูป้าตุ้ยพันไม้เนี่ยนะครับเราต้อง เราต้องการให้กล้าพันธุ์ของเราเนี่ยแข็งแรงเดี๋ยวผมพาชมบรรยากาศทีมงานแป๊บหนึ่ง มีการปูผ้าด้วยนะครับปูผ้านี้ก็ ช่วยทำให้ปลอดโรคด้วยนะครับแล้วก็ป้องกันวัชพืชนะครับป้องกันจริงๆก็ต้องการป้องกันวัชพืชเลยนะ แต่หญ้ารดน้ำบ่อยๆหญ้ามันชอบขึ้นนะครับ ก็ช่วยได้หน่อยนะ นั้นทีมงานผมก็เอาหินไปเรียง ไปเรียงนะครับหินที่แบบว่าเกินนะครับเพราะว่าเดี๋ยวด้านนอกเราจะมีวางไม้เข่งด้วยนะครับ ก็แบบนี้ เดี๋ยววันนี้เราจะมีปลูกต้นทุเรียนเย็นๆเนี่ยเดี๋ยวผมจะไลฟ์บรรยากาศให้ดูนะครับถ้าไม่ได้ไปไหนนะ วันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งวันที่เราจะต้องปลูกทุเรียนต้นถอนนะครับ ก่อนหน้านี้นี่ปลูกสามสี่ สามสี่ครั้งนี่ก็ไม่ได้ไลฟ์เลยนะมีงานอื่นยุ่งอยู่นะครับยุ่งอยู่ตรงนี้แหละ เดี๋ยวนี้งานตรงนี้ก็เดี๋ยวรวมทีมก็จะไปปลูกต้นกันนะครับ ให้ดูกันแบบนี้ อ่าคุณชาญวิทย์บอกสวัสดีครับช่วงนี้ไม่มีไลฟ์สดทานทุเรียนเลยไม่มีทุเรียนเลยครับเมื่อกี้ผมเห็นมีกล่องพัสดุมาส่งไม่รู้ทุเรียนหรือเปล่าหรืออะไรก็ไม่รู้ ยังไม่มีเลยครับช่วงนี้วายแล้วช่วงนี้วายแล้วครับทุเรียนนะ ช่วงนี้วายแล้วก็เดี๋ยวต้องรอเทศกาลใหม่แล้วนะเพราะว่า หากินยากแล้วนะหากินยากแล้วถ้าผมถ้าผมกินเนี่ยแสดงว่าจะต้องเป็นทุเรียนในตู้เย็นแล้วล่ะที่ผมเก็บเก็บไว้ฟรีซไว้นะครับ เดี๋ยวก็ลองดูเผื่อเราจะหาทุเรียนทวายมากินได้นะครับก็ต้องลองดูนิดนึง แต่เบื้องต้นให้ดูการทำงานกันแบบนี้นะลุงหมูป้าตุ้ยพันไม้นะครับ ก็เดี๋ยวปูผ้าเสร็จนะครับเราก็จะเอากล้าพันธุ์ทุเรียนมาวางนะครับ เดี๋ยวจะย้ายจากตรงนู้นนะมาวางนะครับตรงนู้นนะมาวางนะครับ โซนนี้ก็จะ อาจจะเลี้ยงปิดเลยนะเลี้ยงใหญ่เลยนะครับ คือสวยเปิดราคาทีเดียวอาจจะเป็นอย่างนั้นเนี่ยนะครับ เดี๋ยวทีมงานอีกท่านหนึ่งก็ถอนหญ้าตรงนี้นะครับตอนนี้ก็เคลียร์หินเคลียร์อะไรอยู่นะครับ ให้ดูทีมแมคโครของเรานะครับก็ ปรับพื้นที่ให้ สวยงามนะ สวยงาม ตรงนี้ก็เป็นแผนที่ว่าจะทำอะไรเพิ่มเติมนะครับยังไม่รู้อาจจะเลี้ยงเลี้ยงดอกไม้เพิ่ม ตอนนี้ผมก็ทำระบบน้ำรอไว้แล้วหัวหัวรอไว้แล้วนะครับแค่จะทำอะไรเพิ่มผมก็ต่อประตูน้ำเพิ่มขึ้นมาได้เลย นะครับ เดี๋ยวเราพาไปดูทุเรียนกันดีกว่านะครับ พามาชมบรรยากาศตรงนี้นิดนึงเดี๋ยวพาเดินนิดนึง เดี๋ยวดูพ่นยาดูพ่นยา ดูพ่นยา ไลฟ์ไลฟ์สดอยู่ เออไลฟ์สดอยู่ เอ้ยดูดูดูพ่นยาพ่นยาอ่านี่พ่นปุ๊ดปุ๊ดปุ๊ดนี้เลยนะเออ อันนี้นี่เรียกว่าต้นคู่สามเลยนะคู่สามคู่ ให้ดูอย่างนี้นะครับอ่าสวยนะ ไลฟ์สดไลฟ์สดไลฟ์สด นี่ให้ดูข้ามไปดูว่าพ่นยากันนิดนึง ปลูกกี่ปีแล้วนะเนี่ย สามปีแล้วนะครับ สามปีละนะตรงข้าม เดี๋ยวก็เอาแล้วเนี่ยแปลงนี้มีหลายพันนะมีกระดุมด้วยนะหมอนทองนะครับ ก็พ่นยาอยู่แหละ นี่อันนี้บ้านใกล้เรือนเคียงกันนะครับบ้านใกล้เรือนเคียงกันก็อยู่ตรงข้ามสวนลุงหมูป้าตุ้ยพันไม้นะครับ ปลูกทุเรียนเหมือนกันปลูกทุเรียนเหมือนกันนะครับ ในสวนทุเรียนนี้ก็แปลงลุงหมูป้าตุ้ยพันไม้นะครับ ดูได้อันนี้ก็ ซื้อไปจากเราเลยแหละลุงหมูให้ไว้ <laughs> ลุงหมูให้ไว้ครับ ไอ้ดูตรงนี้ ก็เป็นแปลงเดี๋ยวมาก็จะเห็นนะครับผมพาเดินเลยนิดนึงมีต้นใหญ่มีคนอยากได้ต้นใหญ่นะครับ ตรงนี้ฝั่งตรงนี้ก็พ่นยาอยู่นะ มีสวนทุเรียนอยู่หน่อยหนึ่งตรงนี้นะครับอ่าโตงามเลยเนี่ยเดี๋ยวออกลูกเนี่ย ได้มีรีวิวสวนนี้แน่นอน ออกลูกเมื่อไหร่เนี่ยมีรีวิวสวนนี้แน่นอนนะครับ เราก็ปรับปรับนิดนึง ก็มีตู้น้ำมันด้วยลุงหมูป้าตุ้ยพันไม้เรามีน้ำมันด้วยนะเออ ผมไม่ทายว่าทำไมเรามีตู้น้ำมัน ผมไม่ทายมีตู้น้ำมันเพราะว่า เวลาผมทำงานสวนเนี่ยเวลาเราทำงานสวนเนี่ยนะ มันต้องใช้น้ำมันไงพวกรถพวกเครื่องจักรอะไรเงี้ยนะแล้วมันเสียเวลามากๆเลยที่ผมจะต้อง เอารถของสุเอารถการทำงานเนี่ยออกไปเติมน้ำมันข้างนอก ก็เลยลงน้ำมันมันเองซะเลยนะครับ คือ point เนี่ยข้อข้อดีคือใช้เอง ข้อกำไรคือเพื่อนสมาชิกแถวนี้มาใช้ ผมไม่ได้เอากำไรมากจากตู้เลยนะผมบอกเลยว่าตู้น้ำมันผมถูกที่สุดในในพื้นที่ละ คือเอากำไรนิดเดียวจริงๆนะครับเพราะเราใช้เองซะส่วนใหญ่นะครับใครมาเติมผม เอ่อ มีรับ บัตรเครดิตด้วยติดป้ายไว้ให้ ให้ดูแบบนี้ อ่าเห็นไหม ก็ประกาศชัดเผื่อแบบเพื่อนสมาชิกบอกเออผม ผมไม่อยากใช้เงินสดผมไม่อยากใช้เงินโอนผมอยากใช้บัตรเครดิต มี support ให้ มี support ให้นะครับก็ มีอโศกอินเดียนิดหน่อยนะวางขายอยู่นี่นี่นี่ ใครจะเอาไปทำไม้กันลมก็ได้นะครับแบบนี้ อันนี้ก็ป้ายบอกถึงแล้วลุงหมูป้าตุ้ยพันไม้สาขาสำนักงานใหญ่นะเอาแล้วก็ อันนี้เป็นเข่งที่มาวางไว้ข้างหน้า ขายดีนะครับไม้เข่ง ก็มีพวงมณีมีมูซังคิง มีหมอนทอง ไปหลายเข่งเนี่ยผมยังไม่ได้เอาออกมาเติมเลยเนี่ยนะครับ มีไซส์หมื่นด้วยนะมีไซส์หมื่นอยู่สองต้นตรงนี้นะ เนี่ยขายไปเยอะมากนะ เดี๋ยว ว่างงานเสร็จอะไรก็เดี๋ยว เบาๆงานหน่อยก็เดี๋ยวให้ทีมงานเนี่ยเริ่มเอาทุเรียนเข่งที่อยู่ในสวนด้านในที่ยังขนมาไม่หมดเนี่ยนะครับ เอามาวางอีกเอามาวางอีกนะครับก็เยอะนะเยอะ นี่ ก็หมอนทองมีแบบเสริมราก ดูได้นะครับก็สมบูรณ์นะนี่ใบสมบูรณ์แข็งแรงละนี่ ใบหนาเชียว อ่ะเดี๋ยวเข้าไปดูข้างในนิดนึง ตอนนี้ก็จะโล่งๆหน่อยนะครับก็ขายไปในช่วง ก็ขายเยอะอะขายเยอะครับ ขายเยอะนะก็ได้พื้นที่มานะครับก็เดี๋ยวเริ่มทำการเปลี่ยนถุงนะครับเดี๋ยวเราจะมี เพื่อนสมาชิกเห็นอยู่แล้วผมเราลงต้นถอนปลูกทุเรียนเยอะมากนะครับ ก็เดี๋ยวหมดเทศกาลปลูกแล้วเนี่ยนะทำสวนแล้วเนี่ยผมจะเอา ให้ทีมงานเรา บางภาคส่วนเนี่ยนะครับมาเริ่ม เริ่มเปลี่ยนถุงละมาเริ่มเปลี่ยนถุงละ เริ่มพยายามเคลียร์ที่แล้วครับเดี๋ยวจะ เปลี่ยนถุง ก็หมอนทองมีเยอะ มีเยอะนะครับหมอนทองเนี่ย มาดูได้แหละมาดูได้แหละ ให้ดูเงี้ย อันนี้เป็นดงหมอนทองเลย เป็นดงหมอนทองเลย หมอนทองก็มีตั้งแต่หลักหลักสิบนะครับแปดสิบบาทก็มีถึงหลัก หลักเป็นพันก็มีนะครับหลักเป็นพันก็มีหลักหลายร้อยก็มีต้องมาคุยแล้วนะต้องมาเลือกเอาเอง สองร้อย สามร้อยห้าสิบร้อยห้าสิบร้อยหนึ่งร้อยยี่สิบอะไรเงี้ยนะครับมี ผมขอดูหัวน้ำก่อน ก็สมแรงสมบูรณ์นะดูดู นี่ สวยไหมล่ะ หัวน้ำไม่ค่อยเหวี่ยงเดี๋ยวไปดูนิดนึงนะครับ โอ้โหดูต้นนี้ดิ อ่าผมวอนิดนึง วอดีไหมเนี่ยเข้าไปเองเลยดีกว่า พอดีตรงนี้เป็นร่องน้ำนะผมไม่ได้เข้าตรงนี้เดี๋ยวผมขออนุญาตโอ้ ไม่ได้ใส่บูทด้วย หัวน้ำมันหลุดนะครับตรงนี้ โอเค นี่ก็เป็นหมอนทองนะครับหมอนทองรุ่นโตหน่อย เดี๋ยวเราข้ามไปเลยแล้วกันเราข้ามไปเลยแล้วกัน เดี๋ยวบังหัวน้ำก่อน โอ้ตรงนี้เป็นไม้ที่สูงอยู่ประมาณสัก หลายเมตรเลยนะครับ เดี๋ยวผมต้องให้ทีมงานมาเช็คหัวนั่นแหละ มีบางหัวไม่หมุนนะครับ โอเค เดี๋ยววอเรียกนิดนึง โอ้ โอ้ โอเคมีมูซังคิงด้วยอันนี้เป็นหมอนทอง มีรุ่นห้าร้อยเจ็ดร้อย เออเจ๊จีมาดูหัวน้ำหน่อยแล้วเอ้ย เจ๊จีไม่ว่างฟ้าฟ้าวันนี้หน่อยแล้ว มาดูหัวน้ำเวียงหน่อย มูซังคิง นี่ก็โล่งแล้วนะครับก็ขายกันแบบ ขายหนึ่งก็เดี๋ยวเริ่มเป็นถุงแล้วนะครับ อันนี้เป็นไซส์ห้าร้อยไซส์ห้าร้อยนะครับ ใครอยากได้ไซส์ประมาณโอ้โหแตกยอด ดูดิ เห็นไหม นี่ไปก็เรียกว่า เรียกว่า ไปโตที่เพื่อนสมาชิกเลยนะ เนี่ยนะนี่กำลังนี่กำลังปลูกได้อยู่นะครับเรียกฝักดาบระยะฝักฝักดาบยังปลูกได้อยู่ ดูใบดิครับ เห็นไหม หนาอึบเลยนะครับเป็นใบทุเรียนที่ เลี้ยงแสงจัดนะครับ ดูดิ ทางนี้ทางนี้มาอย่างนี้เลย เอาไม้จิ้มฟันมาด้วยแล้วก็ เอาหัวเหวี่ยงมา เอาหัวเหวี่ยงมาด้วยฮะ อยู่ในห้องเก็บของอ่ะ อ่าดูนิดนึงนะครับผมมีงานหลายภาคส่วนผมมีทีมทีมพี่ engineer ผมกำลังสร้างโกดังเพิ่ม นะครับ อันนี้ฟองทองตัวโตใครอยากได้ฟองทองโตมีชายมาไฟมีเอ่อมีหนามด้ามใหญ่หน่อยนึง มีกบสุวรรณหน่อยนึงนะครับ ให้ดูอย่างเงี้ย อ่า พาดูโกดังเลยดีกว่า นี่ถังพ่นยาของแปลงนี้ก็จะมีอยู่สองถัง นะครับมีสายหัวก้นยาหนึ่งอันนี้เป็น อันนี้ใช้ออโต้ โอเคนี่มันจะรกๆหน่อยนะตรงเนี้ยเดี๋ยวผมหาของให้ทีมงานแป๊บหนึ่ง อันนี้กำลังสร้าง หัวสปริงเกอร์เวียง ลองดูแถวนั้นมีเปล่า เอาอันใหม่ๆเด้ ดูหน่อย เดี๋ยวสักครู่เดี๋ยวสักครู่ งานหลายภาคส่วนนะนี่ตัดเหล็กอยู่ตัดเหล็กอยู่ ไลฟ์สดอยู่ <laughs> มีเปล่า ไอหัว หัวสปริงเกอร์ไปไหนหมดเนี่ย ดูในกล่องนั้นมีเปล่าดิ เนี่ยลองรื้อของที่เรารื้อของไว้อะนะ นี่ทำโกดังเพิ่มนะครับ ทำโกดังเพิ่มก็ เดี๋ยวจะ มีเปล่าหัว อันนี้แบบเลียวมากเลยนะ เลียวมากเลยมีงานสวนไง หัวไม่มีเหรอ เออ เก็บไว้นี่กันหรือเปล่า ไอหัวสี่ร้อยลิตรอ่ะนี่ไง เอานี้ไปก่อนก็ได้ อันนี้อันนี้หัวสี่ร้อยลิตรต่อชั่วโมงนะครับ มันมีบางจุดที่ผมจะต้องใช้หัวน้ำใหญ่นิดนึง เอาไปเผื่อไว้แล้วก็ไม้จิ้มฟันมีเปล่า
ไม่มีหาอะไร
ไอเอาการไม้ไม้กวาดอะเราเห็นหัวสามร้อยลิตรมันตันอยู่ใช่ไหม เดี๋ยวแถวนั้นอะแถวที่เปิดน้ำอะ เดี๋ยวเดินไปเดี๋ยวไปพาไปดู ขับรถไป
วัดเดินรับเลย
เอออันนี้เป็นถุง ถุงดำถุงดำเยอะมากนะผมบอกได้เลยนะถุงดำเราเยอะมากนะคือเปลี่ยนยับเลยอะบอกได้เลย อ่าแล้วก็ทีมงานอีก ทำไรกันนะ ไม่หมดแล้วเหรอ จะเล่นหินนะ อ่ามา มีหลายมีหลายทีมครับทีมนั้นเขาไปเจาะเจาะหลุมอยู่เจาะหลุมอยู่นะครับนี่ อันนี้อันนี้ก็รดน้ำอันนี้มังมังคุดใบด่างนะครับที่เป็นพวกแม่พันธุ์ของเรานะ เดี๋ยวผมเดินเลยพา ไลฟ์ด้วยทำงานด้วยนะคนนี้อะไรวะเนี่ย <laughs> โอเค ไลฟ์ด้วยทำงานด้วย เดี๋ยวบอกงานทีมงานแป๊บหนึ่ง อันนี้เป็นสารรูปหัวใจ เออ อ่ะอันนี้ก็เป็นทุเรียนต้นใหญ่ ดูได้นะครับอันนี้ก็จะมีไซส์ ห้าร้อยหกร้อยเจ็ดร้อยอันนี้แอดมินผม อันนี้ทีมทีมแพ็ค ทำอะไรอยู่ คัดต้น อันนี้ทีมแพ็คนะครับเพื่อสมาชิกที่สั่งซื้อออนไลน์เนี่ย นี่เลยทีมแพ็คแล้วก็เป็นทีมรับ แอดมินของเราแอดมินของเรา โอ้มันเป็นเปลี่ยนประตูน้ำแล้วใช่ไหม จำไม่ได้ละ เดี๋ยวเราเข้าหัวนี้มันมีหัวเสียอยู่ อันนี้พวงมณีมีกระดุมนี่เขากำลังคัดออนไลน์อยู่ จอนจอน สองต้น เอาเอาออกให้หน่อย เออ น่าจะหัวนี้เนี่ยเข้าไปดู เดี๋ยวผมบอกทีมงานทีมงานนิดนึง มานี่มานี่มานี่ฟ้า มาเปลี่ยนหัวนี้ สนใจดูได้นะครับหมอนทองไซส์นี้ก็อยู่ที่เจ็ดร้อย ไซส์พันหัวนู้นครับอันเนี้ยพันเนี่ยสูงเนี่ยเห็นไหมเจ็ดร้อยก็สูงเท่านี้อันนี้เจ็ดร้อยด้วย ดูพันนี่สูงสูงหัวสูงเลยหัวหมดแล้วนะครับ นี่ตัวนี้เปลี่ยนตัวนี้ ตัวนี้ตัวหนึ่ง เสียแล้วก็ตัวนู้นตัวหนึ่งเออเปลี่ยนสองตัวเลย ข้อเสียของของหัวเหวี่ยงพวกนี้นะมันมันมีอายุการใช้งานนะครับมันถูกอะแต่มันก็มีอายุการใช้งานที่นี่เพราะว่า ใช้นานๆไปไอ้ตรงนี้มันชอบล้าเวลามันล้าเนี่ยมันก็มันก็มันก็ไม่หมุน อันนี้ไซส์เจ็ดร้อยไซส์เจ็ดร้อยครับนี่ดูหูดู เดี๋ยวเดี๋ยวพาดูไซส์พันไซส์พันเดินทะลุไปเลย นะไซส์พันก็จะ นี่เลยไซส์พัน เนี่ยไซส์พันดูมือ เกินสองเมตร เกินสองเมตรอยู่ละเนี่ย เจ็ดร้อย เจ็ดร้อยกับพัน เจ็ดร้อยกับพันนะครับเออใครอยากได้รุ่นโตก็ก็มาก็มาได้เลยเนี่ย สมบูรณ์แน่นอนอยู่แล้วล่ะนะดูใบ ใบหนานะครับรากเดินดีอะไรเดินดี ดูแค่นั้นแหละเพราะว่ามันดูไม่ได้ละเราไปเช็คตรงนู้นแล้วกันว่ามันมีหรือเปล่า ถ้าไม่มีก็ไปเข้างานเดิมก่อน อันนี้เป็นไม้ที่ผมเลี้ยงไว้อยู่นะครับยังไม่ได้เปิด อ่ะนี่ หนึ่งพัน เจ็ดร้อย เจ็ดร้อยเห็นไหมเจ็ดร้อยหนึ่งพัน เผื่อใครอยากเล่นไม้โตนะครับวันนี้ผมมีเพื่อนสมาชิกมาหลายท่าน ปลูกกับเราไปแล้วสักปีสองปีนะครับ ส่วนใหญ่จะเป็นคนเล่นไม้ใหญ่ทั้งนั้น นะครับโชว์รูปมาวันนี้ก็มีท่านหนึ่งโชว์รูปนะครับ โชว์ให้ดูก็บอกโอ้สวยเลยนะปลูกไม้โตนะครับ แบบนี้แหละเขาปลูกเขาไซส์นี้ไปปลูก นะครับสองปีแล้วใหญ่เลย แล้วก็มีไซส์ห้าร้อยเหลือหน่อยเดียวนะครับ ไซส์ห้าร้อยเหลือหน่อยหนึ่ง เดี๋ยวพาดูนิดนึงนะระหว่างที่ทีมงานหลายภาคส่วนของผมก็ทำงานกันด้วยนะครับ ห้าร้อยก็อยู่ตรงนี้ครับห้าร้อยอยู่ตรงนี้ เนี่ยอันนี้ก็โตเยอะเลยโอ้โหดูดิ อันๆอย่างนั้นเลยอ่ะ ดู ดูดูดูลำดูลำ เนี่ยครับ โอเค เดี๋ยวดูเขาคัดของไปพลางๆด้วยนะครับบรรยากาศเนี่ยผมก็คงจะไม่มีอะไรละให้ดูบรรยากาศคร่าวๆว่าเราทำงานจริงๆนะ ใครสนใจอะไรก็มาดูอันนี้เขาครับเขาส่งออนไลน์นะครับอันนี้เป็นทีมออนไลน์ของผมนะครับ เป็นทีมลงกล่องทีมลงกล่องผมมีหลายท่านนะครับอันนี้เดี๋ยวเขาคัดของก่อนคัดเสร็จเนี่ยเดี๋ยวก็จะเริ่มเริ่มจัดส่ง กันแบบนี้ เรามีหลายทีมนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ทีมที่ทุกท่านเห็นเมื่อกี้นะครับ ทีมนั่งงานทีม ทีมแบบ เปลี่ยนถุง ทีม ลงกล่องทีมออนไลน์ หรือจะเป็น เว็บเว็บโปรแกรมเมอร์อะไรเงี้ยมีหลายอย่าง มันจะมี engineering อย่างเงี้ยครับ engineer ทีมแมคโครหลายๆหลายๆภาคส่วนทำงานอยู่ในนี้นะครับ ก็ทำแบบอุตสาหกรรมการเกษตร คุยกับลูกค้าหน่อยแล้ว สวัสดีค่ะหน่อยแล้ว เฮ้ย สวัสดีค่ะก่อนเร็ว มองกล้องดิ สวัสดีค่ะยันดีด้วย สวัสดีค่ะ ไหว้ด้วยเร็วดิ อย่าเขินเสียเสียของหมดเร็วเร็ว
สวัสดีค่ะ
ทำหน้าที่อะไรครับ
อ่า เป็นแอดมินแล้วก็คัดของลงกล่องค่ะ
อ่า ผ่านมือคนนี้เลยนะ
เอาละงาน
ฮะ ผ่านมือกัน อ่านี่ครับนี่ก็เป็นเสื้อทีมเลยนะครับ นี่แบบนี้ทำงานกันแบบ แบ่งงานกันชัดเจนนะครับ มีทีมงานแล้วก็ มีประสบการณ์กันทั้งนั้นนะครับต้องบอกว่า คือก่อนเขาจะอยู่ทีมแพ็คเนี่ยนะครับเขาเขาก็ทำงานกับเรามานานแล้วนะแล้วก็ เข้าทีมแพ็คนะครับทีมแพ็คอันนี้เป็นหัวหน้าทีมนะครับเป็นหัวหน้าทีมเลย คัดเองเลยนะครับ อ่านี่ senior เรา ผมค่อยคุย senior วันนี้มี senior มาอยู่ใกล้ senior มานี่เนี่ย senior เนี่ยเนี่ยเรียกว่าทำงานกี่ปีละ
เก้าปีแล้วค่ะ
เก้าปีแล้วอ่ะ นะ จะได้โบนัสละ จะได้โบนัสแล้วนะครับทำงานครบกี่ปีได้โบนัสนะ
สิบปีค่ะ
สิบปีได้โบนัสนะแต่ไม่บอกเท่าไหร่ อันนี้ senior ของเรานะครับก็วันนี้รับหน้าที่เปิดน้ำแทนนะ ปูปูผ้าเสร็จยัง ยังนะก็โอเคครับประมาณนั้นลองดูครับ อันนี้ก็กระดุมนะครับใครอยากได้ก็ต้องบอกว่าไซส์นี้อยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบบาท ไซส์นี้ พวงมณีก็มีเอ่อมีรุ่นนี้สองร้อยรุ่นนี้สองร้อยมีหนึ่งร้อยห้าสิบ สองร้อยอยู่ประมาณนี้พวงมณีมีสองไซส์นะครับ หมอนทองก็แบบเนี้ย มีหนึ่งร้อยยี่สิบบาทมีนะครับหนึ่งร้อยยี่สิบ หนึ่งร้อยห้าสิบบาทมี แบบนี้นะครับเป็นกิ่งข้าง ใครอยากมาดูมามาดูได้นะ มาดูได้นะครับ สองร้อยนะครับอ๋ออันนี้เป็นไม้ใหม่อันนี้ อันนี้เป็นไม้ที่ผม ลงต้นถอนแล้วก็รุ่นแรก โตแล้วเห็นไหมเราเลี้ยงไม้เจ๋งปะล่ะ <laughs> ชมตัวเอง นี่คือต้นถอนของปีนี้นะครับต้นถอนปีนี้ที่เราปลูกแล้วรุ่นแรกนี่ แทบจะพร้อมขายแล้วนะผมให้ทีมงานเอาออกมาวางข้างนอกแล้วนะครับเพราะว่าเดี๋ยวจะเอาที่ด้านในเนี่ย ปลูกต้นเพิ่มอีก ก็เลยชุดนี้มาวางนะครับอีกสักไม่กี่วันเนี่ยก็จะเปิดขายแล้วเดี๋ยว รุ่นนี้ใครสนใจสนใจรุ่นนี้ผมจะเปิดขายเท่าไหร่เดี๋ยวติดตามกันอีกทีหนึ่งราคาหน้าสวน ไม้ใหม่เลยนะครับลงถุงเบอร์นี้เลยนะครับ ไม่แพงผมบอกได้เลย ไม่แพงแต่รอนิดนึงนะที่ที่ยังไม่บอกราคาแล้วผม ผมขอเลี้ยงอีกสักแป๊บหนึ่งอ่ะให้แบบให้มันให้มัน คือเพื่อนสมาชิกไปปลูกได้เลยอ่ะ นะแบบนี้ ตัวนี้ หลักร้อยหรือไม่ถึงร้อยผมบอกได้เลยนะครับผม คร่าวๆก่อนยังไม่บอกราคาเต็มๆนะครับเพราะว่ายังไม่ได้ตั้งราคา <laughs> โอเคใครสนใจ กิ่งพันธุ์ทุเรียนนะครับก็มาที่สวนลุงหมูป้าตุ้ยพันธุ์ไม้ได้นะครับมี มีฝั่งนู้นอีกฝั่งหนึ่งนะอันนี้ฝั่งนู้นเป็นเบญจพรรณนะครับแล้วก็มี มีร้านกาแฟนะครับใครมาก็ได้ผมมี มีขนมมีกาแฟมีอาหารสำเร็จรูปนะใช้คำว่าอาหารสำเร็จรูปนะครับเพราะไม่ได้ทำให้กินนะครับก็ เป็นอาหารกล่องจะแช่เอ่อใส่น้ำร้อนหรือกินมาม่าอะไรก็แล้วแต่มีให้นะครับ ใครมาเยอะก็มีห้องแอร์ support นะครับมีห้องแอร์ support โอเคเราลุงหมูป้าตุ้ยพันไม้ครับขอบคุณทุกท่านที่ดูรายนี้ ไม้มีหลายราคามีไซส์แปดสิบอยู่นู้น ยังไม่ได้เดินไปอยู่หัวนู้นเลยครับไซส์แปดสิบอยู่นู้นเลย โอเคเราลุงหมูป้าตุ้ยพันไม้ครับขอบคุณทุกท่านที่ดูรายนี้กับกิจกรรมคร่าวๆวันนี้ สนใจรุ่นไหน ลองมาดูได้ครับที่หน้าสวนเพราะว่า มีแน่นอนแหละมีแน่นอนแหละนะครับที่เพื่อนสมาชิกอยากจะได้คุณมาคุณได้เห็นต้นทุเรียนแน่ๆ สนใจรุ่นไหนก็ว่ากันอีกเรื่องหนึ่งนะครับ เราอยู่ที่ตำบลแก่งหางแมวอำเภอแก่งหางแมวจังหวัดจันทบุรีครับแบบนี้ ทีมแพ็คผมเริ่มทำงานแล้ว สวัสดีครับ